แก้มบุ๋มปรียาดาโชว์ผลตรวจขึ้น2ขีดจางๆ ลั่นมี2อย่าง แต่ตอนนี้ใจแป้วนิดนึง แต่ไม่เครียด หลังจากที่นางร้ายสาวแก้มบุ๋มปรียาดา ภรรยาของนักธุรกิจหนุ่มพีทกตพรเล่าระหว่างไลฟ์สดว่าไปกระตุ้นไข่ มันอาจจะมีฮอร์โมนที่เหมือนคนท้อง โดยมีอาการทุกอย่างเหมือนหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องอ่อนเพลีย มีผื่นขึ้นตรงนี้ ชี้ไปที่ช่วงบนใกล้ๆหน้าอก จะไม่ง่วงนอน ไม่หิว ไม่ปัสสาวะบ่อยล่าสุดแก้มบุ๋มปรียาดาไลฟ์เล่าถึงเรื่องนี้อีกครั้งด้วยโชว์ผลตรวจและบอกว่าขึ้น2ขีดจางๆและอธิบายว่าจริงๆมันมีอยู่2อย่าง สมมุติตัวอ่อนไม่ทำงานต่อ มันก็จะไม่ไปต่อ ขีดมันก็จะค่อยๆหายไป กับฉีดยากระตุ้นไข่โดยมีฮอร์โมนเหมือนคนท้อง ก็ใจแป้วนิดนึง แต่ไม่เครียด เดือนหน้ามาลองกันใหม่ แก้มบุ๋มบอกว่าผลสรุปของหนูก็คือ ประจำเดือนมาค่ะ มันมาจริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบนี้เราจะทำกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ ช่วงประมาณวันที่ 15-20 คร่าวๆ ต้องเข้าใจก่อนว่าหนูไม่ได้บำรุงเลย หนูเพิ่งบำรุงมาประมาณเดือนนึง แต่หนูก็รู้สึกว่าข้างในเราดีขึ้น ก็ต้องบำรุง 2-3 เดือนเปล่า ให้เวลานิดนึง ถ้าใครอยากมีลูกจริงๆ หนูแนะนำว่าอายุเริ่ม 30 ให้กินอะไรที่เกี่ยวกับบำรุงรังไข่รอไว้เลย ไม่ต้องรอให้มีครอบครัวหรือแต่งงาน หนูอะพลาด คิดว่าตัวเองแข็งแรง